สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเพลงแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวอะไรเอ่ย เป็นพัสดุนะคะ ค่าส่ง 22 บาท แล้วก็ ส่งแบบรอทบ ไซส์ขนาดกอนะคะ นี่ เพิ่งกลับจากโรงเรียนนะคะ อุ้ยนั่งสบายเกินไปไหม คือแกะไปแล้ว แค่ ใช้มีดกรีด ไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เปิด เปิดพร้อมกันเลย 1 2 3แม่ มีคนมาหา เสียงดังมาก เสียงดังนิดนึง อุ้ยแอบเห็นของ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าว ตังทอน 20 บาท เอ้ย 30ห่อมาอย่างดีอ่ะ สดรอ ของประมาณ 3 วัน ขนมปังโรนี่โทส
ไม่มีคนเดิน มีแต่คนเดิน นั่งทำกันน่ะมันไม่เดิน
โอ้ย
ซ้ายขวาซ้ายขวา
โอ้ย ไม่เป็นไร คืออะไร โอ้ยปากของ <laughs> ตุ๊กตาฉัน หลุด ไม่เป็นไรค่อยเอากาวมาใส่ ว่าแต่มันหอมมากอะสโลว์ด้วย ไม่กล้าบีบตรงนี้กลัวปากมันหลุดอะ มันจะหลุดไหม น่าจะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอากาวตาช้างใส่ คือแบบที่ภูมิใจมากอะ ภูมิใจตรงนี้นั่นเอง คือแบบอันที่จริงนึกว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบ หลุมๆอะมัน นึกว่ามันจะเป็นแบบไม่ใช่หลุมอะมันจะเป็นเหมือนขนมปังเลยอะมันจะเป็นเหมือนขนมปังก้อนเลยอะแต่มันเป็นหลุม เฮ้ย ชอบอะชอบตรงเนี้ย น่ารักอะ ใส่โทรศัพท์ได้ด้วย เนี่ย น่ารักมากอะ หอม ได้ของแล้วนะ สวยมาก โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าอาจทำอะไรที่มัน ไม่รู้สิ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย